สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life ครั้งนี้นะครับผมจะนำหนังสือคลาสสิกเล่มหนึ่งซึ่งคนพัฒนาตัวเองมักจะซื้อหามา แล้วก็อาจจะเก็บไว้และอ่านไม่จบนะครับ เพราะว่าเล่มมันหนามากๆ เล่มนี้ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Unlimited Power ส่วนชื่อภาษาไทยก็คือ พลังไร้ขีดจำกัด ผู้เขียนนะครับคิดว่าทุกท่านคงจะรู้จักกันดี เพราะว่าคนคนนั้นคือแอนโทนี โรบินส์นั่นเอง ถ้าคุณเป็นคนที่สนใจเรื่องการพัฒนาตัวเอง คิดว่าน่าจะรู้จักแอนโทนี โรบินส์ผู้นำทางด้านความเปลี่ยนแปลงตัวตนระดับโลก และถ้าคุณเป็นคนที่สนใจศาสตร์ NLP หรือ Neuro Linguistic Programming คิดว่าก็น่าจะเคยรู้จัก หรือว่าเคยได้ยิน ชื่อของแอนโทนี โรบินและพันโทอานันท์ชินบุตร ผู้นำศาสตร์นี้มาเสนอเป็นคนแรกๆของประเทศไทยนะครับ และพันโทอานันท์นี่เองที่เป็นผู้แปลหนังสือเล่มนี้ หนังสือถูกแปลและถูกเขียนมาจนน่าจะเป็น 30 กว่าปีแล้วนะครับ แต่เนื้อหาก็ยังทันสมัยและอ่านได้สนุกดี จะยกเว้นก็เป็นช่วงโทนี่ โรบินเขายกตัวอย่างเหตุการณ์หรือคนที่มีชื่อเสียงในสมัยก่อนนู้นนะครับ ที่ผมไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ อีกอย่างหนึ่งนะครับ เล่มนี้น่าจะถูกเขียนขึ้นในสมัยที่ NLP ยังไม่ได้เป็นที่เรียนรู้กันอย่างแพร่หลายเหมือนปัจจุบัน และมีเนื้อหาที่แบ่งเป็น 3 ภาคดังนี้ครับ ภาคที่ 1 การถอดแบบความเป็นเลิศของมนุษย์ ภาคที่ 2 สูตรสุดยอดความสำเร็จ และภาคที่ 3 ความเป็นผู้นำสิ่งท้าทายความเป็นเลิศ เนื่องจากหนังสือมีความหนาและลงลึกในรายละเอียดมาก แล้วก็มีเรื่องเล่าให้อ่านเยอะมาก ผมเลยขอสรุปเป็นหัวข้อคร่าวๆ ดังนี้ครับ ข้อที่ 1 สูตรสุดยอดแห่งความสำเร็จ มีอยู่ 4 ขั้นตอนนั่นคือ ข้อ 1.1 รู้ผลลัพธ์ที่ต้องการของตัวเองว่าอยากได้อะไรกันแน่ ต้องตั้งธงไว้เลยว่าเป้าหมายหรือผลลัพธ์สุดท้ายที่เราอยากได้คืออะไร และมุ่งมั่นจะไปให้ถึงจุดๆนั้นให้ได้ ข้อ 1.2 ลงมือทำ ไม่เช่นนั้นสิ่งที่ต้องการก็จะเป็นได้เพียงแค่ความฝัน หาเครื่องมือ ปัจจัย ผู้คน เวลาและโอกาสต่างๆ เพื่อช่วยให้เราบรรลุตามข้อที่ 1 ข้อ 1.3 พัฒนาทักษะที่สามารถบอกได้อย่างรวดเร็วว่า สิ่งที่กำลังได้รับนั้นใกล้หรือไกลจากเป้าหมายที่ตั้งไว้ คือการหมั่นกลับมาประเมินตัวเองอยู่เสมอว่า สิ่งที่กำลังทำนั้นถูกต้องอยู่หรือไม่ ข้อที่ 1.4 พัฒนาความยืดหยุ่นเพื่อเปลี่ยนพฤติกรรมให้สอดคล้องกับสิ่งที่ต้องการ คือการรู้จักตัวเอง เรียนรู้และปรับปรุงวิธีการ ไม่จำเป็นจะต้องยึดติดว่าสิ่งที่คิดไว้ตั้งแต่แรกจะถูกต้องอยู่เสมอ ข้อที่ 2 มีคุณสมบัติ 7 ประการที่ทำให้คนแตกต่างกันจากคนอื่นๆทั่วไป นั่นคือข้อที่ 2.1 ต้องมีความมุ่งมั่นฝันใฝ่อย่างแรงกล้ากว่าคนอื่นๆ ข้อ 2.2 เชื่อมั่นและรู้ตัวเองว่าเขาเป็นใครและทำอะไรได้ ข้อ 2.3 มีวิธีในการบริหารจัดการ รู้ว่าจะต้องเรียนรู้อะไรจากใครและต้องลงมือทำอะไรบ้าง ข้อ 2.4 รู้คุณค่าที่ชัดเจนว่าตัวเองมีอะไรที่สามารถส่งมอบให้แก่ผู้อื่นได้ ข้อ 2.5 เรียนรู้ที่จะรักษาพลังงานในตัวเองให้สูงอยู่ตลอดเวลา ข้อ 2.6 มีการเชื่อมโยงกับบุคคลอื่นๆอยู่เสมอ และข้อที่ 2.7 คำพูดหรือความคิดเห็นที่คนคนนั้นบอกตัวเองและผู้อื่นจะเป็นสิ่งที่กำหนดหนทางในชีวิตของคนคนนั้นตลอดไป ข้อที่ 3 นะครับ การถอดแบบ องค์ประกอบ 3 ประการที่ช่วยให้เราทำการถอดแบบหรือโมเดลลิ่งเพื่อให้ได้ผลลัพธ์แบบผู้ประสบความสำเร็จได้แก่ ข้อ 3.1 ระบบความเชื่อ นั่นคือสิ่งที่เป็นตัวกำหนดว่าผลลัพธ์จะเป็นเช่นไร ถ้าคุณเชื่อว่าตัวเองทำได้ คุณก็จะทำได้ ถ้าคุณเชื่อว่าตัวเองทำไม่ได้ หลายครั้งคุณจะไม่เริ่มแม้แต่กระทั่งการลงมือทำ ข้อที่ 3.2 ลำดับเหตุการณ์เชิงความคิด คือลำดับเหตุการณ์เชิงความคิดที่ทำให้คุณจัดระบบความคิดของตัวเอง เพื่อเรียงลำดับในการถอดแบบได้อย่างเป็นขั้นตอนที่ถูกต้อง ข้อ 3.3 การใช้ฐานกาย คือการใช้ร่างกายเป็นแกนเพื่อควบคุมความคิดหรือสภาวะจิต โดยการใช้การหายใจ การควบคุมร่างกาย การวางท่าทางและแสดงออกทางสีหน้าและอื่นๆ ข้อที่ 4 นะครับ การจัดการข้อมูลของสมอง ในชีวิตประจำวันมีข้อมูลไหลบ่ามาสู่การรับรู้ของสมองเราในปริมาณมหาศาล ผ่านรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส สมองเราจึงมีแนวโน้มในการจัดการข้อมูลใน 3 รูปแบบได้แก่ ข้อที่ 4.1 เหมารวม คือการเทียบเคียง กับข้อมูลเดิมที่มีอยู่แล้ว เช่นคนบางคนมีความคิดว่าคนที่มีรอยสักมักจะเป็นคนไม่ดี ทั้งที่จริงแล้วไม่เกี่ยวกันเลย ข้อที่ 4.2 บิดเบือน คือการแปลงข้อมูลผิดเพี้ยนไป เป็นการเลือกที่จะเชื่อในสิ่งที่เราอยากจะเชื่อ ตัวอย่างง่ายๆ คือการเป็นคนคิดบวก หรือการเป็นคนคิดลบได้ง่ายๆ ขึ้นอยู่กับว่าเราฝึกฝนแบบไหนมามากกว่ากัน ข้อที่ 4.3 ลบทิ้ง คือการเลือกไม่รับข้อมูล โดยสมองจะเลือกโฟกัสเฉพาะสิ่งที่เราสนใจเท่านั้น เช่น เราสามารถจะพูดคุยกับเพื่อนรู้เรื่อง แม้จะอยู่ในสถานที่เสียงดังมากๆ ก็ยังได้ ข้อที่ 5 นะครับ ความเชื่อ ความเชื่อคือขุมพลังที่ทำให้เกิดความจริง โดยมีองค์ประกอบทั้งหมด 4 ประการ ที่ช่วยส่งเสริมความเชื่อให้เกิดผลได้จริงนั่นคือ ข้อ 5.1 สิ่งแวดล้อม เราอยู่ในสิ่งแวดล้อมหรือเพื่อนฝูงที่เป็นคนประเภทใด เอื้อให้เราเชื่อว่าตัวเองสามารถจะประสบความสำเร็จได้หรือไม่ ข้อ 5.2 ประสบการณ์ส่วนตัว ซึ่งเป็นสิ่งที่เราพบเจอเอง นั่นคือเหตุการณ์บางอย่างที่สั่นสะเทือนจิตใจ หรือส่งเสริมให้เราประสบความสำเร็จที่ยอดเยี่ยม ก็จะทำให้เรามีแนวโน้มสูงที่จะเชื่อและทำได้แบบเดิม ข้อ 5.3 ความรู้ หรืออีกนัยหนึ่งก็คือ ประสบการณ์ของผู้อื่นที่ถ่ายทอดผ่านสื่อต่างๆ เช่น หนังสือ ภาพยนตร์ ทีวี YouTube หรืออะไรก็ตามที่มีผลทำให้เราเปลี่ยนแปลงความเชื่อของเราได้ ข้อ 5.4 ผลลัพธ์ในอดีต สิ่งที่เราเคยทำแล้วประสบความสำเร็จเพียงครั้งเดียว ทั้งเกิดขึ้นจริงหรือเพียงแค่ในจินตนาการ เราจะเชื่อว่าตัวเองจะสามารถทำให้เกิดผลลัพธ์ในแบบเดิมได้ ในทางกลับกัน ถ้าผลลัพธ์เดิมไม่ดี เราก็มีแนวโน้มที่จะไม่กล้าทำแบบนั้นอีก ข้อที่ 6 ความเชื่อ 7 ประการของผู้ประสบความสำเร็จ ข้อที่ 6.1 ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมีเหตุมีผล มีจุดมุ่งหมายและมันรับใช้เรา ไม่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ล้วนเป็นประโยชน์กับเรา ข้อ 6.2 ไม่มีความล้มเหลวใดๆทั้งสิ้น มีแค่ผลลัพธ์ คือถ้าเราไม่สำเร็จก็จะได้ประสบการณ์ ข้อที่ 6.3 ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ให้รับผิดชอบทุกอย่าง คือเชื่อว่าเราสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาเองและแก้ไขได้ ข้อ 6.4 ไม่มีความจำเป็นต้องรู้ทุกแง่มุมของเรื่องที่จะทำ แค่เข้าใจสิ่งที่จำเป็นก็เพียงพอแล้ว ข้อ 6.5 ผู้คนคือขุมพลังที่สำคัญอย่างยิ่งยวด เพราะไม่มีความสำเร็จใดที่คงทนยาวนาน โดยไม่มีความสัมพันธ์ดีๆกับผู้คนเลย ข้อที่ 6.6 งานคือการเล่น ถ้าไม่สนุกก็ยากที่จะประสบความสำเร็จ ข้อ 6.7 ความทุ่มเทเป็นคุณสมบัติที่ทำให้ความสำเร็จได้อย่างยั่งยืน คือต้องเอาจริง ไม่ได้ ไม่เลิก โดยสรุปนะครับ หนังสือเล่มนี้มีความหนามาก จึงนับว่าต้องใช้พลังใจค่อนข้างสูง เพราะตัวหนังสือจะติดกันเป็นพืด ถ้าอ่านแบบเพลินๆ ผมก็คิดว่าใครๆก็น่าจะอ่านจบได้ ในเล่มนะครับยังมีกระบวนการของทาง NLP ที่หลากหลายและละเอียด สามารถนำมาใช้เพื่อเพิ่มศักยภาพของตัวเอง ทั้งยังส่งเสริมผู้อื่นได้อีกด้วย เอาละครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องขออภัยอย่างสูงที่ผมนำมาแต่เพียงหัวข้อสั้นๆ เนื่องจากเนื้อหามันละเอียดและเยอะจริงๆ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์และให้แง่คิดไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่ติดตาม และอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ